ทุกระบบจบที่บังสุดหล่อกระดอยาวอาบังบอกทำให้ดูและจำอย่านำไปใช้วิธีแก้นะครับโอ้โหคันที่กำคาดหักหรือไอโลหักไม่เห็นจะยากเลยบังบอกต่อให้จะเป็นโลเป็นขางเป็นเหล็กบังก็ซ่อมได้ครับบังบอกวิธีซ่อมไม่ยากครับขอแค่คุณมีกาวพ็อกซี่ครับต้องเป็นกาวพ็อกซี่สองชนิด เอ บี นะฮะมันถึงจะติดได้หรือไม่ก็เป็นกาวติดเหล็กหรือติดเด็กนะฮะแต่ถ้าติดเด็กเนี่ยจะเสียตังค์ <laughs> หยอกหยอกหยอกต้องเป็นกาวติดเหล็กฮะแต่ถ้าจะไปติดเด็กอย่าไปอย่าไปติดเด็กนะฮะถ้าติดเด็กนะโหรับรองว่าไม่ได้อยู่บ้านอยู่ซ่องกันเลยฮะ <laughs> ขั้นแรกก็เอากาว เอ บี มาครับมาผสมผสมกันก่อนฮะผสมให้เข้ากันให้เท่ากันแล้วฮะอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งหลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันแล้วก็มาทาติดไว้แล้วฮะแค่นี้ละครับปัญหาสิ่งของแตกหักก็จะจบไปแบบง่ายๆแล้วฮะบางบอกสามารถติดได้ทุกสิ่งเอ้ทุกสิ่งสามารถติดได้ทุกสิ่งทุกอย่างฮะที่อยู่ในโลกนี้ฮะและโลกหน้า <laughs> หยอกหยอกหยอกสนใจกาว เอ บี หรือกาวพ็อกซี่หรือกาวติดเหล็กก็จิ้มที่ตะกร้าใต้คลิปได้เลยนะครับรับประกันของแท้จาก Shopee และ Lazada แน่นอน
Okay.